สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อ <laughs> มาพบกับทุกๆท่านอีกแล้วเด้อครับเด้อตามนัดเด้อ6 โมงแลงเป็นต้นไปก่อนลาวออกมื้อนึงประมาณนี้แหละครับ ช่อง VIP ก็ดีใจมีความรู้สึกดีใจเด้ มีความสุขว่ะที่ได้มาพบกับพี่ๆน้องๆนะครับหวยลาวนะครับหวยลาวพัฒนาเนาะ สำหรับ ผู้ที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวจะขอบอกให้ฟังจักหน่อยหนึ่งเนาะ หวยลาวพัฒนานี่ก็จะมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เด้อ ออกเวลา6 โมงแลง โอ้ยบ่แม่นตัว <laughs> เว้าก็บ่คิดก่อนเนาะไว้ก่อน <laughs> ออกเวลา2 ทุ่มถึง2 ทุ่มครึ่งนะครับเด้อ ของทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับช่อง vip tammada ก็ได้มา พบกับทุกๆท่านสู้มือ จันทร์พุธศุกร์นั่นแหละประมาณนี้ ขออนุญาตด้วยครับเด้อ ไอ้มันหัวแต่ปิดแอร์แล้วมันยังร้อนขึ้นมาอีกอยู่ ขออนุญาตขออนุญาต มันอยู่ที่ใจเนาะคันแม่นใจเฮานิ่งมันก็สิบ่เหงื่อตกเหงื่อแตกเนาะ ประมาณนี้ใจเฮานิ่งเดี๋ยวมันก็สิค่อยนิ่งๆลงดอกเว้าไปจะคราวหนึ่งก่อนนะครับเนาะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านเลยครับเด้อที่แวะเข้ามาชมหลายๆท่านนะครับบางคนก็เข้ามาเบิ่งซื่อๆเบิ่งบ่ได้ซื้อบ่ได้หยังดอกเพราะว่ามาให้กำลังใจกันนะครับประมาณนี้เนาะ ให้กำลังใจกันแล้วก็ ครับ ให้กำลังใจกันประมาณนี้นะครับ เที่ยวที่แล้วบัดนี้เอ้าเฮามาเว้าเที่ยวที่แล้วโอ้ยไอ้28มันคือจังออกต่อกัน3งวด4งวดแต่หือ งวดก่อนนั่นก็28งวดก่อนหน้านั้น11มันก็บ่ทุกงวดดอกเนาะ11บ่ทุกงวดดอกแต่ว่ามันแฮ่งออกดู28นี่11นี่28อีก28 28 46งวดที่แล้วมานี่46โอ้46 2เที่ยเลยเนาะ46 28 46ว่าซั่น ถ้ามันไผ นั่นก็ สบายๆเลยล่ะ <laughs> อันนั้นคืออิหยัง ถ้ามันเขาซื้อไผซื้อถูกเด้4กับ6เด้อาจารย์ให้ พูดแล้วอาจารย์ให้5 6 7ไปเน้นที่6กับ7ฟันธง6อีกต่างหากเข้า6เลย ยังตัดสินใจอยู่ได้ว่า6กับ7อันใดสิมาเนาะคิดว่า7รอบที่แล้วก็มาแล้ว5 7ปะนี่คงบ่มาดอกคิดว่าก็เลยมาเอาตัดสินใจฟันธง6มันก็เลยมา6อีหลีประมาณนี้นะครับสาธุสาธุงวดนี้ก็ขอให้ เน้นแม่นๆเด้อขอให้มาเด้อขอให้ลูกให้หลานทุกๆคน ถูกเลขเด้อครับเด้อหาหวยลาวเด้อขอให้เข้าอีกเด้อที่ได้เว้าลาวเว้าอีสานอีกบัดนี้ <laughs> อาทิตย์นี้รู้สึกว่าสบายสบายอยู่ดอกมื้อนี่สบายสบายเว้าลาวได้คล่องอยู่อ๋อประมาณนี้ใหม่ๆนี่สิเขิน <laughs> สิเขินสิอายอยู่บ่แม่นอายเฮ็ดหยังคนลาวคนหยังกับคนอีสานก็เว้าลาวตั่วเนาะ มันก็แม่นอยู่แต่ว่าอาจารย์มันบ่ค่อยถนัดล่ะ <laughs> มันบ่ค่อยได้เว้าจักเที่ยนะโดนๆเว้าเที่ยหนึ่งมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเออกูเว้าถูกบ่วะ <laughs> ประมาณนี้ จังอาจารย์ไปเห็นเขาซื้อของเนี่ย ถามว่าอันนี้เท่าไหร่เขาบอกว่า20 บาทว่าซั่น <laughs> อาจารย์ก็บ่ฮู้เด้ว่าซาวคือหยังอ่ะซาวคือ20 บาทนั่นแหละ บ่ฮู้หัวแต่สิมาฮู้นั่นแหละประมาณนี้ <laughs> เอ้าเกิน4 นาทีแล้วบัดนี้พอสมควรแล้วเนาะถ้ามันไผรำคาญก็ปลืดเอาเด้อปลืดเอาเด้อครับเด้อประมาณนี้เนาะครับครับ <laughs> บัดนี้เฮาก็มาชมกันเบิ่งกันไปนั่นกันไปเนาะให้มันได้8 นาที มีอยู่สมาชิกท่านหนึ่งคอมเมนต์มายาวๆ คอมเมนต์มายาวเลย บอกว่าอาจารย์เว้า10 นาทีก็ได้ผมมักอาจารย์เว้า <laughs> มันก็สิบางคนก็บ่มักยาวเนาะบางคนก็มักแค่3 นาที5 นาที7 นาทีแต่ว่า8 นาทีนี่อาจารย์ตั้งกฎไว้ก็คือ อยากได้ โฆษณานั่นแหละ งวดนี้7เด้อครับเด้อ7แล้วก็ ลอง8เด้อ โอ้บ่แม่นลอง8ตัว8กับ9ตัวลอง7เด้อ8กับ9ลอง7เด้อครับนี่เด้ออยู่นี่เด้อ8กับ9ลอง7บัดนี้เอาเฮามาเบิ่ง8กับ9เด้อบัดนี้ ไผมัก7ก็จัด7เด้อครับเด้อบัดนี้2 3 4 5ระวัง8 2มาอีกเด้อล่ะเนี่ยมันมี2 3 4 5นำนี่2 3 4นะครับอันนี้2 3 4 5 6 2 3 4 5 6เด้อแล้วก็8 9แล้วก็ลอง7หลายตัวบ่ ตัดตัวใดตัวหนึ่งออก ระหว่าง8กับ9นี่เอาตัวใดตัวหนึ่งเด้อ มันมาจับคู่กับอันนี้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวที่จับคู่ให้ลองเบิ่งว่าแล้วเขาจะค่อยมาเลือกเอาว่าจะเอาตัวใดเนาะ7 8 9นี่ขอเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยก็คือหลักแรกนั่นแหละหลักแรกส่วน2 3 4 5 6จะเป็นหลัก10เด้อ เด้ออีกแล้ว บาทนี่8 9 7 8 9นี่หลักหน่วยไว้ติ เขาต้องเอา2ออกหนาเนาะ28เห็นบ่นั่นมีอีกแล้วสิบ่มาอีกซะติ38 48 58 68นะครับ บาทนี่29 29 39ตัว39 49 59 69บาทนี้เฮาสิมาเน้นตัวใดมาเบิ่งกันเด้อแป๊บหนึ่งเด้อครับ ขอเน้นที่8เด้อ ขอเน้นที่8เด้อครับเด้อเลขคู่เด้อเลขคู่ เน้นที่8เนี่ย82 28 83 38 84 48 85 58 86 68นะครับไผมักเลขใดก็จัดเอาเดี๋ยวจะค่อยจะมาเบิ่งอีกทีนึง2 3 4เฮาเน้นอยู่ทั้งหัวเด้อเนี่ย เฮาเน้นทั้งหัวเด้อครับเด้อทั้งด้านหน้าเด้ออันนี้2 3 4เนี่ยด้านหน้าเด้อ ครับตามนี้นะครับ2 3 4ส่วนอันนี้กับอันนี้นี่ก็อยู่หลังๆออกไปอีกแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ เขาเน้นที่8นะครับเด้อเขาเน้นที่8 8 8อย่างนะบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งกัน ย่านมัน83 84เนาะ93 94แล้วครับเด้อ มันไผมากอ่ะ มันไผมากคืออาจารย์ก็ นี่เด้อ 83 84กับ93 94นะ เนี่ย34เนี่ยเด่นเนี่ย34ถ้ามันผู้ใดมัก7กะ73 74เด้อครับเด้อ ถ้ามันไผมาก7กะ73 74ประมาณนี้เขาเน้นอยู่ตรง8ป่ะเนี่ย สาธุสาธุขอให้มาเด้อ ขอให้สมาชิกทุกๆคน ได้รับเงินได้รับเงินร่ำๆเรื่อยๆครับประมาณนี้เนาะครับเนาะ อันนี้ก็คือกันนั่นแหละคือกัน เนี่ยเด่น3ตัวนี่ให้เลือกเขา มาจับคู่กับอันนี้เนี่ย แต่ว่าอย่าลืมจับคู่กันเองล่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนมันเบิ่นบ่มันสิเบิ่นบ่ เบิ่งจากข้าวก่อน โอ้ยเนาะ ย่านเบิ้ลอีกอยู่เด้อบัดนี้เด้อย่านเบิ้ลอีกอยู่ ให้ระมัดระวังแน่เด้อย่านเบิ้ลอีกอยู่คำแม่นเบิ้ลก็สิเป็น เดี๋ยวมาใส่ทั้งนี้ คำแม่นเบิ้ลก็สิเป็น นี่ละในนี่ละ88นะครับ กับ99เด้อ มันบังบ่นี่ มันตัวใหญ่โพด คำแม่นเบิ้ลเด้อครับเด้อ88กับ99เด้อ ลอง77นั่นละหรือบอกนั่นกับ3344ครับตามนี้นะครับคำแม่นเบิ้ลเนาะ คิดว่าสิมาเบิ้ลอีกอยู่รอบนี้เด้อ ให้ระมัดระวังนะครับติดไว้จากน้อยนึง88กับ99เราประมาณนี้นะครับเนาะ หรือบางสั้นกับ28มันสิมาอีกรอบบ่เนี่ย28มันก็ยังมีอีกประมาณนี้ครับ88กับ28อันเดียวกันเด้อล่ะ28 28ก็คือเลข8 2เที่ยนล่ะ99นี่ย่านอันนี้อยู่ย่านนี้อยู่อ้าว ตัดสินใจเดี๋ยวสิเชียร์กันเดี๋ยวที่สับสนกัน ทำนี่ก็แล้วกัน10 นาทีตามที่สมาชิกผู้นั้นว่าอยู่ <laughs> เดี๋ยวเอานะครับเด้อ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะสาธุสาธุขอให้พญานาคอยู่ข้างหลังอาจารย์มาบันดลบันดาลให้เลข ให้เข่าในเด้อ8กับ9กับ7นะครับเด้อแต่ว่าอยากให้มา8นั่นแหละกับมาโลดนะบ่ได้ว่าหยังดอกจับ8ไว้ก็แล้วกันนะครับเนาะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับมื้อนี้บ่ได้เว้าตลกให้ฟังเด้อ <laughs> เอาแต่คุณภาพล้วนๆเลยว่าเนี่ย ข้างหน้าที่เว้ามาก่อนนั้น4 นาทีจักว่าเว้าเรื่องอย่างนี้เจ้าของจำบ่ได้บัดนี้ <laughs> ทำนี่ก็แล้วกันกันเนาะครับเนาะขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีนะครับเดี๋ยวที่ปล่อยคลิปนี้ประมาณ6 โมงนี่แหละครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ <laughs>